ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรชัยจันแดง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนบุรี นำทีมคณะนิเทศ ลงพื้นที่นิเทศติดตามให้กำลังใจ การจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง กิจกรรมการศึกษารูปแบบอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุรชัยจันแดง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคอนบุรี นำทีมคณะนิเทศ ลงพื้นที่นิเทศติดตามให้กำลังใจ การจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จำนวน สาม โครงการ ได้แก่ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล และโครงการส่งเสริมเยาวชน คนดีมีคุณธรรม สำหรับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ และทักษะพัฒนาการเรียนรู้ด้านต่างๆ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอจักราช จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการผลิตสื่อ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ให้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เรื่องการนำแอปพลิเคชันไกด์ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ณ ห้องประชุมดอกไม้ โรงแรมสบาย จังหวัดนครราชสีมา วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอจักราช นิเทศการจัดกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการให้ความรู้เรื่อง ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และนิเทศการจัดกลุ่มสนใจ โดยมีนายพันเดชวิเชียรสกุลนา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจักราช พร้อมด้วยคณะ ออกนิเทศ และแนะแนวการติดต่องานของแต่ละกลุ่ม ให้แก่นักศึกษาที่เข้าร่วมอบรม ณ วัดศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน โดยมีพิธีทำบุญตักบาตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่า ณ ป่าหุบใหญ่ ตำบลหนองยาง วันที่ หก มิถุนายน และวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการทำผงโรยข้าว รดผัก จำนวน สาม ชั่วโมง ในพื้นที่ดำเนินการได้แก่ บ้านโนนหมัน ตำบลหนองงูเหลือม บ้านโคกวังวน ตำบลหนองยาง บ้านหนองกราด ตำบลช้างทอง บ้านหมู่สี่ ตำบลพระพุทธ และบ้านโนนเลียบ ตำบลท่าช้าง ห้วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอโชคชัย ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรอาชีพต่างๆ อาทิเช่น หลักสูตรการทำไส้กรอกหมู การทำขนมนางเร็ด การทำแคบหมู เป็นต้น เพื่อให้ผู้รับบริการนำความรู้ที่ได้รับไปสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ และนำความรู้สื่อเทคโนโลยีดิจิตอลไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอโชคชัย ดำเนินงานโครงการค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทย และพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ และบูรพมหากษัตริย์ไทย มีความรักชาติ และมีจิตอาสา ห้วงระหว่างวันที่ หกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอิสราพรกิ่งกลาง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองนครราชสีมา เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน สถานศึกษาแบบอย่างพอเพียง สู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ กศน.อำเภอเทพสถิต กศน.อำเภอภักดีชุมพล โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี อำเภอหนองบัวระเว และกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายโกเมนจินาวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา นำคณะทำงานประกอบด้วย นางสาวสิริพรจันสิริ พร้อมคณะครู และนายบรรลือพรหมพเนา อาสาสมัครกศน.ตำบลหนองระเวียง ร่วมจัดกิจกรรม เผยแพร่บทเรียนความสำเร็จของกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับภาค ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองนครราชสีมา ดำเนินการจัดโครงการค่ายวิชาการ ปรับพื้นฐานความรู้นักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆจำนวน แปด ฐาน ณ ฮหนึ่ง ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวปนัดดาแอบเกษม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเสริงสาง พร้อมด้วยบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และนักศึกษากศน.อำเภอเสริงสาง เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายธีรเชษฐ์ ป้องจันทร์มณีสกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ภาคการศึกษา เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ ณ ห้องประชุมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน อำเภอเสริงสาง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวปนัดดาแอบเกษม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเสริงสาง มอบหมายให้นายวุฒิชัย ชัยมีแรง ครูกศน.ตำบล และนายคมเพชรทองดี ครูสรช เป็นวิทยากรและถ่ายทอดประสบการณ์การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมสุดาสุราวุธ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองบุญมาก มอบหมายให้นางจิรนัง ปะระทัง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองบุญมาก ลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้ความรู้ สาระน่ารู้ในวัยผู้สูงอายุ และมอบใบความรู้ เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ ณ รพสต ตำบลรุงเข้า วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพิมสุดาสุราวุธ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองบุญมาก มอบหมายให้นางสุธัญญา นอกกระโทก ครูกศน.ตำบลแหลมทอง จัดกลุ่มอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรศิลปะประดิษฐ์ การทำทุง อีสาน ณ บ้านแหลมทอง วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับการประเมินสมส สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ณ กศน.อำเภอห้วยแถลง ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet โดยมีการจัดการประเมินสมส แบ่งเป็น สาม มาตรฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ สอง การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง และมาตรฐานที่ สาม การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรมโครงการปรับพื้นฐานการเรียนรู้ กศน.อำเภอห้วยแถลง ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอห้วยแถลง ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมขั้นพื้นฐาน แก่นักศึกษากศน.อำเภอห้วยแถลง ได้มีความพร้อมในการเรียนรู้ โดยมีวิทยากรจากโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม มาให้ความรู้ในวิชาภาษาไทย และวิชาคณิตศาสตร์